จิตวิทยาของคนที่ไม่ต้องพูดอ้อนครับ แต่แฟนจะรักคุณมากขึ้นในทุกๆวันครับ คนที่ไม่มีเสน่ห์เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มักพลาดหนึ่งครับ พยายามทำดีครับ ทุ่มเทครับ ด้วยความสม่ำเสมอ Mindset ที่คนส่วนใหญ่พลาดเขาคิดว่าความดีจะชนะใจคนครับ และความสม่ำเสมอ จะชนะใจคนครับ สมองมนุษย์มันโคตรเกลียดความคงที่ครับ หมายความว่าความดีที่คุณให้ออกไปให้ออกไปให้ออกไปเนี่ยในทางจิตวิทยาแล้ว สมอง โคตรเกลียดครับ ความสม่ำเสมอที่คุณให้ออกไปเนี่ยสมอง โคตรเกลียด เช้าสายบ่ายเย็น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  คุณโคตรสม่ำเสมอในการโทรหา คุณโคตรสม่ำเสมอ ในการทำให้เขาเห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน มันกลับกลายเป็นสิ่งที่สมองเกลียดครับ สมมุติว่าเราเป็นคนที่รักเมนูไข่เจียวมาก เช้าไข่เจียว เที่ยงไข่เจียว เย็นไข่เจียว ผ่านไปสามเดือนครับ ยังเช้าไข่เจียว เที่ยงไข่เจียว เย็นไข่เจียว ผ่านไปสามปีครับโคตรสม่ำเสมอเลย คุณว่าคุณจะเกลียดไข่เจียวได้ไหมเกลียดครับ แต่คำถามคือทำไมวันนี้คุณยังคงจดจ่อยังพยายาม โทร แสดงว่าปัญหาคือคุณยังวางตัวไม่เป็นครับ คุณจำไว้ครับ อะไรก็ตามแต่ที่โคตรสม่ำเสมอในชีวิตมนุษย์ มนุษย์โคตรเกลียด มนุษย์ชอบความสัมพันธ์แบบนี้ครับ คนเรารักความตื่นเต้นมากกว่า รักความจำเจ สม่ำเสมอ คุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง สิบ เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับ เล่มที่หนึ่ง อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยคของคนมีเสน่ห์ จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง แต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่าง มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สอง หนึ่งร้อย วิธีอ่านใจแฟน ไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทัน แต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อย โพสต์ของคนมีเสน่ห์ คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณ ถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่า มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่สี่ อีบุ๊กหนึ่งร้อย คำชมของคนฉลาด ถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย คนก็หลงรักคุณ แต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหน คนก็ไม่เห็นค่าของคุณ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่ห้า อีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์ คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบ ถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตาม ถ้าตามต้องตามยังไง ถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไง ให้ได้ผลมากที่สุด และเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เล่มที่หก อีบุ๊กหนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า คนจะเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณชี้นำสมองของเขา มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สอง
ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add ไลน์ ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ